การเดินทางผ่านมวลลบยานออโรราทะยานผ่านอวกาศด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน ทีมสตาร์เวนเจอร์สตื่นเต้นกับการผจญภัยใหม่ที่รออยู่ ความเร็วของยานสูงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการทดสอบเดิม อาร์ทีรายงาน เราจะถึงดาวนิวารัสภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ขณะที่ยานกำลังเดินทางผ่านมวลลบทีมงานก็เริ่มสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกประหลาด ทั้งแสงสีต่างๆและการเคลื่อนไหวของดวงดาว นี่มันสุดยอดจริงๆ ซาร่ากล่าว ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่แล้วก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้น ระบบของยานเริ่มมีปัญหา เราได้รับสัญญาณไม่คาดฝันจากดาวนิวารัส อีวานกล่าว มีวัตถุบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาเรา เตรียมระบบป้องกันทุกระบบ กัปตันลีโอสั่ง อีวานสแกนวัตถุที่กำลังเข้ามาหาเรา อีวานรีบประมวลผลข้อมูลที่ได้รับจากระบบเซ็นเซอร์ เป็นวัตถุขนาดใหญ่มีพลังงานที่ไม่คุ้นเคย มันกำลังเคลื่อนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูง ด็อกเตอร์เอมิลี่เฝ้าดูข้อมูลผ่านหน้าจอ เราต้องหาความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานนี้ให้เร็วที่สุด มันอาจจะเป็นสัญญาณของการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ซาร่าหมุนยานออโรราเพื่อให้พร้อมสำหรับการเผชิญหน้า ฉันจะพยายามหลีกเลี่ยงการชนกับวัตถุนี้ ทันใดนั้นแสงสว่างจากวัตถุปริศนาก็สว่างจ้า ยานออโรราถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ทั้งยานเริ่มสั่นไหวและระบบบางส่วนเริ่มทำงานผิดปกติพลังงานจากวัตถุนี้กำลังรบกวนระบบของเรา อาทีรายงาน เราต้องหาทางป้องกันก่อนที่ทุกอย่างจะล้มเหลว มักซ์เห่าเตือนภัยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความอันตรายที่กำลังเกิดขึ้น เราจะต้องปิดการทำงานของระบบที่ไม่จำเป็นและเพิ่มพลังงานให้กับระบบป้องกัน อีวานกล่าว ขณะที่ทุกคนกำลังทำงานอย่างเต็มที่เพื่อรักษายานให้อยู่ในสภาพปกติ กัปตันลีโอตัดสินใจที่จะลองติดต่อกับวัตถุปริศนา นี่คือยานออโรราทีมสตาร์เวนเจอร์เรามาในสันติวิธีโปรดตอบกลับ กัปตันลีโอพูดผ่านระบบสื่อสารไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นมีเสียงตอบกลับจากวัตถุเราคือชาวนิวารัสยินดีต้อนรับสู่ดินแดนของเราการเคลื่อนไหวของพวกคุณทำให้เราสงสัยในเจตนาของคุณ เราจะช่วยเหลือคุณให้ยานออโรราปลอดภัย ทีมงานทุกคนต่างหายใจโล่งใจขณะที่พลังงานจากวัตถุปริศนาค่อยๆปลดปล่อยออกจากยานออโรราระบบทุกอย่างเริ่มกลับมาทำงานตามปกติ ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ กัปตันลีโอตอบ เรามาที่นี่เพื่อสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับดาวนิวารัสและสิ่งมีชีวิตที่นี่ เรายินดีที่ได้พบกับพวกคุณ ชาวนิวารัสตอบ เราจะนำทางคุณไปยังที่ปลอดภัยและพร้อมที่จะติดต่อสื่อสารเพิ่มเติม ยานออโรราติดตามสัญญาณจากชาวนิวารัส ขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปยังดาวนิวารัสด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวังในการค้นพบใหม่ ทีมสตาร์เวนเจอร์สรู้ว่าการผจญภัยนี้เพิ่งเริ่มต้นและยังมีสิ่งที่ต้องสำรวจและเรียนรู้อีกมากมาย ยานออโรราเคลื่อนที่ตามเส้นทางที่ชาวนิวารัสนำทางมา ขณะที่ทีมสตาร์เวนเจอร์จับตามองดาวนิวารัสที่เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในหน้าจอ ดูนั่นสิ ซาร่ากล่าวด้วยเสียงตื่นเต้น ดาวนิวารัสมีทั้งสีฟ้าและเขียว มันดูสวยงามมาก นี่เป็นดาวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่รู้จัก ดอกเตอร์เอมิลี่กล่าวด้วยความสนใจ ฉันอดใจรอไม่ไหวที่จะได้ศึกษาและสำรวจ เตรียมตัวลงจอด กัปตันลีโอสั่ง อีวาน ตรวจสอบระบบทุกอย่างให้พร้อมก่อนที่เราจะลงสู่พื้นผิว ระบบทุกอย่างทำงานปกติเราพร้อมที่จะลงจอดครับ อีวานตอบกลับยานออโรราลงจอดบนพื้นผิวของดาวนิวารัสอย่างนุ่มนวล ทีมสตาร์เวนเจอร์สเตรียมตัวออกจากยานเพื่อพบกับชาวนิวารัสที่ยืนรออยู่ ประตูยานเปิดออกชาวนิวารัสยิ้มต้อนรับด้วยท่าทางที่เป็นมิตร พวกเขามีรูปร่างสูงเพรียวและมีแสงสว่างอ่อนๆที่ผิวหนังซึ่งทำให้ดูน่าทึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ดาวนิวารัส ชาวนิวารัสกล่าวด้วยเสียงที่นุ่มนวลและอบอุ่น เราคือเอลาน่าผู้นำของชาวนิวารัสและเรายินดีที่ได้พบกับพวกคุณ ขอบคุณที่ต้อนรับเราเอลาน่า กัปตันลีโอตอบ เราคือทีมสตาร์เวนเจอร์และเรามาที่นี่เพื่อสำรวจและเรียนรู้เกี่ยวกับดินแดนและวัฒนธรรมของคุณ พวกเรายินดีที่จะให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพวกคุณ เอล่าน่ากล่าว แต่ก่อนอื่น เราขอเชิญพวกคุณไปยังเมืองหลักของเรา ที่นั่นเราจะได้พูดคุยและทำความรู้จักกันมากขึ้น ทีมสตาร์เวนเจอร์สตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขารู้ว่าการพบปะกับชาวนิวารัสจะนำมาซึ่งความรู้และประสบการณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเตรียมตัวที่จะออกสำรวจดาวนิวารัสและเรียนรู้จากสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรนี้ ขณะที่การผจญภัยของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้น พวกเขารู้ว่ามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและท้าทายรออยู่ในอนาคต